นี่นะครับก็ ชีฉีดบ่อยชีบอกมึงไม่ต้องยาชาอีดอกค่ะอาจจะบอกว่า เพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือเอสขอเล่าให้ฟังภูมิหลังก่อนว่าเอสเป็นคนที่เหมือนตอนเกิดมา complication ในการคลอดอะไรเงี้ย คุณหมอตอนดึงเอสออกมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปกดเส้นประสาทตาด้านขวา มันเลยทำให้ตาตอนเอสเด็กๆนะ ตอนที่เป็นทารกคือตามันจะลืมได้แค่ข้างเดียวเนี้ยมันจะมีความขี้เกียจนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วแบบเหมือนคุยกับแม่ แม่ก็บอกว่า you ดูในกล้องแล้วมัน disturb you you ก็ไปทำสิ เพราะเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการการศัลยกรรมหรือว่าอะไรเงี้ย การแพทย์ของประเทศไทยอ่ะมันค่อนข้างจะ progress แล้วทำตาอย่างเงี้ยมันพักฟื้นไม่นาน เอสก็เลยเริ่มหาข้อมูลว่าคลินิกไหนที่ reputation ดีๆ ครับตอนนี้ก็เอสก็อยู่หน้า Beproud Clinic นะครับคุยไปคุยมาปรากฏว่าคุณหมอนะครับคุณหมออาร์มก็ขอบคุณมาก <laughs> เป็นแฟนคลับเป็น FC ของเอ็ดดี้เองก็แบบว่า coincidence มาก เดี๋ยวเอ็ดจะเข้าไปปรึกษาละกันว่า complication มันยังไง มีการพักฟื้นยังไงเนาะแล้วอาจจะแบบว่า พอดีที่คลินิกเขามีการฉีด Botox ด้วยมีการปรับเปลี่ยนรูปหน้าด้วยเราก็เลยบอกพอดีเลยเพราะปกติเอสกลับมาเมืองไทยเอสก็จะ โบอยู่แล้วเนาะ มากเลยเวลามาถึงคลินิกเขาให้ตรวจ ATK ก่อนจะเข้านะครับ อัญญาเป็นบวกหรือเป็นลบ
Check it out.
HIV นะฮะ สวย วันนี้จะมาทำอะไรคะอัญญา
ก็
แปลงเพศ
คิดว่าก็
แปลงเพศ
ผ่าลูกกระเดือก
กลับมาเป็นผู้ชาย
เขาบอกว่าปากกระจับปีกนางฟ้าเอาจริง
หมอจะไปว่ายน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ชุดผ่าชุดผ่าครับชุดผ่า
อ๋อเหรอครับ โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่อุ้ยแหวนเหมือนกันเลย
อุ้ยนิดนึง อุ้ยเนื้อคู่ ที่นี่เขาดูแบบสวยงามนะสะอาดสะอ้านคนเยอะมากเลย แสดงว่า popular แต่ทำ research มาก่อนแล้วนะ ก็คือแบบรีวิวแบบดีมากอะทำปงทำปากก็ไปดูกันเอาเองนะ อันนี้แบบเป็น your own risk ทุกการทำศัลยกรรมหรืออะไรเงี้ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว เราก็ต้องศึกษาให้เยอะๆก็คือ ควรอยู่ในมือหมอที่แบบมีความเชี่ยวชาญเนาะเออแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ reputation มีคอมเมนต์ที่ดีๆอะไรเงี้ยควรดูตรงนี้มากกว่า ส่วนมากทำตานี่พักฟื้นนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ5 วัน
เฮ้ย5 วันเองเหรอ
ใช่ 5 วันกลับอันนี้แล้วแต่ว่าวันแรก2 วันอะไรเงี้ยคือจะบวมเยอะแค่2 วันแรกเท่านั้นค่ะ
อืม
หลังจากนั้นคือแบบทำงานใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ครับ
ใช่ไม่เคยเห็นคนไข้ที่บวมจนตาปิดอะไรเงี้ยไม่เคยค่ะ
อืม อืม โอเค แต่ก็คือออกจากบ้านไม่ได้2-3 วันอะไรประมาณนี้
ได้ปกติ <chuckles> ใช่ออกได้ที่เนี่ยคุณหมออาร์มเนาะสไตล์อาร์มก็จะเป็นกระจับเบาๆละมุนกังวลตรงไหนเป็นพิเศษ
เอาได้ปกติจริงเหรอ อืม นี่เลยครับนี่หน้าหากร่องแก้มแล้วก็
หน้าผากอย่าง
เนี่ย
หางตาใช่ไหม
คือตอนนี้มาเต็มเลยอะเดี๋ยวให้หมอดูครับ
คลินิกก็ได้ค่ะว่าแบบ Botox สามารถช่วยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเนาะ
ครับโอเคได้
โอเคเป็นหน้าผากกับหางตาเป็นหลักเนาะ
ต้มหูสวยนะ <laughs> ที่นี่ใช้ของอะไรบ้างอะครับ
ถ้าเป็นของ Botox ใช่ไหมคะเป็นของ
ครับ
Allergan ค่ะ
ครับ
ที่ตัวพี่เอดี้ไปฉีด
Allergan คือของ
อเมริกา
อเมริกาใช่ไหม
ก็คือตัวยาจะอยู่ได้นานมากกว่าแล้วก็
อืม
จะ เหมือนแบบอาจจะเห็นผลค่อนข้างดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะใช่
ครับอืมครับอืม
อยู่ได้นานกว่าของพี่เอดี้ก็คือวันนี้จะฉีดเป็นของอเมริกาเลย
ครับเรื่อง
ถ้าเกาหลีจะใช้เป็นเอสท็อก
อืม
ที่นี่ก็คือจะเปิดตัวยาให้เห็นเลยว่าโอเคตัวยาตัวนี้นะแล้วก็ดึงยาให้เห็นเลยว่าโอเคดึงจนหมดหลอดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม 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 โอเคนี่โอ้โห น่ากลัว70แล้วปะเนี่ย
ทรายอยู่ในกรอบเนี้ยเอาออกไม่ได้แล้วนะมึงไปเนี่ยรองพื้นนั่นมันอยู่ในเนี้ย
เฮ้ย อันนี้มันคืออันนี้เขาเรียกว่าร่องลึกใช่ปะ
ใช่ค่ะเห็นไหม
รองพื้นมันเข้าไปใน
เราไม่ต้องเลิกหน้าผากก็เป็นร่อง
แม่งน้องไม่ให้กำลังใจกูเลย กูบอกว่าร่องลึกใช่ใช่ค่ะ ตาข้างขวาของเอ็ดเนี้ยตั้งแต่เกิดมาคือมันตอนแรกมัน
กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ลืมตาไม่ได้คือเป็นตาขี้เกียจด้วยแล้วแบบว่า
อ๋อ
คือทำช่องอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีคนทักว่าแบบเหมือนตาแบบไม่เท่ากันอะไรเงี้ยคือจริงๆมันไม่ได้ disturb เอ็ดมากนะแต่ถ้ามันแก้อย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณไหนอะครับ
แค่นี้เลยใช่ไหม
คือมันจะเป็นตาขี้เกียจอะครับ
มองขึ้นเยอะๆอืม
มันจะแบบมันไอตานี้มันไม่ค่อยทำงานคือมันทำงานข้างเดียว
หลับตา หลับตาแน่น ภาวะที่ของคุณเอสเป็นนะคะเขาเรียกว่า congenital ptosis ก็คือเป็นภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแต่กำเนิด
อืม
อ่ะคือกล้ามเนื้อข้างเนี้ยมันไม่ค่อยมี
ครับ
น้อยพูดว่าง่ายนะ
อืม
มองลงก็มองได้ไม่สุดเท่าอันนี้ถ้าลองถ่ายรูปอะค่ะอ่ะหรือว่าเวลาหลับตาค่ะระบบประสาทป้องกันตาข้างขวามันก็ไม่ดีเท่าตาข้างซ้าย
ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
เออทีเนี้ยสมมติว่าหมอไปเปิดตา โทษนะแบบนี้เลยโทษนะตาโตแบบนี้เลย
อืม อืม
แต่เวลาหลับตาค่ะ มันจะหลับไม่ได้ มันจะหลับอย่างเงี้ย
โอ้ย
เออ คือปัญหาที่จะเกิดขึ้นอันเนี้ย
<laughs> อ๋อ
สมมติว่าถ้าแก้กันจริง
ครับ
ๆนะคะ สมมติว่าเราทำให้มันพอดีกันปัญหาก็คือหลับตาเห็นตาดำ
อืม อืม
ซึ่งเวลาหลับตาเห็นตาดำตาจะแดงทรมาน
โอ้
มันจะเคืองตาตาแห้งง่ายอะหลับตาไม่สนิทอะมีแน่ๆ
อืม อืม อุ้ยคุณหมอขอบคุณมากเลยที่แบบว่าแนะนำแบบตรงๆเลยไปฉีดมาประมาณล้านปีที่แล้วหมอสามเกิน 3 ปี
โอเคนะปีแล้ว โอเค ตรงนี้
ก็คือตอนนี้ก็มาเต็มเลยครับ
โอเคค่ะ ตอนนั้นฉีดแล้วมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีเลยครับ
อ๋อแต่ตีนกาไม่ค่อยเยอะเนาะส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณหน้าผากอย่างนี้เนาะ
อันนี้ยังไม่เยอะอีกเหรอครับหมอ
ไม่เยอะนิดเดียวอ๋อเยอะเยอะอยู่
<laughs> ทำไมหมอซึก
อันนี้เป็นกระจกนะคะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะคะ
ครับ
ตอนที่คุณเอ็ดดี้คุยกับหมอเนี่ยอาจจะชอบยักคิ้วข้างเดียวตลอด
ใช่ใช่จะเป็นบุคลิกจะเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ
แล้วจะโกรธไหมถ้าเกิดหมอบอกตรงนี้แล้วมันยักไม่ได้ หรือยังอยากยักอยู่หนึ่ง
ไม่ <laughs> หมอว่ายังไงดีกว่ากันนะครับถ้า
ถ้าจะให้ด้วยบุคลิกอะหมอว่าเก็บให้หมดเลยแต่ว่าอันเนี้ยหมอแค่ต้องเตือนไว้เพราะว่าเราอะยักคิ้วข้างนี้เยอะ
ก็คือตามธรรมชาติ อืม โอเค ครับไม่เป็นไรงั้นก็เอาเลยครับหมอ
แต่พอมันบล็อกไม่ได้มันก็จะเป็น feeling แบบนี้นะ มันก็จะรู้สึกอึดอัดนิดนึงช่วงแรก
ไม่เป็นไรหมอก็ต้องทนเอา
ตัว Botox อะค่ะ มันก็คือเป็นเหมือน toxin ที่ไปห้ามการขยับของกล้ามเนื้อ
ครับ
ฉะนั้นตัวที่มันเป็นร่องเป็นรอยไปแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นในรอบเดียว
อืมเข้าใจครับ
นะคะแต่ว่ามันมีงานวิจัยที่แบบฉีดหลาย ๆ ครั้งมันอาจจะจางขึ้นเรื่อย
โอ้โอเคโอเคครับ
ๆ เวลา repeat อะค่ะแต่เรื่องริ้วรอยกันไปก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าชอบหรืออะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
ได้ได้ครับ ได้ครับขอบ
นะคะขมวดคิ้วนะคะ โอเคสองคนฉีดจริง
อุ้ยแรงมากอะหมอ
ค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วเนาะปรึกษาเรื่องตาไปก็เรื่องตาเนี่ยไปคิดดูก่อนแต่ว่าหนังหน้าเหี่ยวๆเนี่ยคือรอไม่ได้แล้วหมอบอกว่ามัน last call แล้วค่ะคุณเอต้องทำวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า before after เป็นยังไงแต่คลินิกก็คือบรรยากาศเลิศดูสะอาด procedure การรักษาความปลอดภัยด้านโควิดนี่คือปังมาก first impression เราประทับใจให้คำปรึกษาเรื่องแบบตาอะไรเงี้ยก็โอมากแล้วก็เรื่อง Botox เนี่ยเขาก็จะบอกแล้วว่าเอ้ยมันฉีดได้ประมาณไหนคือไม่ได้ขายฝันเราแล้วก็ไม่ได้แบบคือตอนแรกเอจะทำฟิลเลอร์ด้วยแต่หมอเขาบอกเออฟิลเลอร์มันก็จะเป็นอะไรที่แบบอีกขั้นหนึ่งนะซึ่งเอ็นไม่เคยทำฟิลเลอร์มาก่อนในชีวิตไม่เคยฉีดฟิลเลอร์อะไรเงี้ยหมอก็บอกลองฉีดโบไปก่อนไหมแล้ว ถ้าโบผลออกมามันโอเคแล้วจริงๆฟิลเลอร์ก็ไม่ต้องทำไม่อัดไม่ยัดเยียด before นะครับ เราเลิกให้เต็มที่เลย
ขมวดคิ้วเอ็ดดี้ ไม่ใช่ไม่ต้องปากค่ะปากไม่ได้ทำปากกระจับ
ขมวดคิ้วยังไงวะ คือก่อนจะฉีด Botox เขาให้ clean หน้าด้วยจ้ะ ช่วยด้วยจะไปเจอผู้คนได้ไหมวันนี้ทำไมต้องล้างหน้าออกครับน้องหมี
เพราะว่าบางทีใบหน้าของเรามีครีมมีเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลามีดทิ่มเข้าเอ้ยไม่ใช่มีดเข็มเข็มขอโทษ
อุ้ย อีดอกไปละ
เข็มจิ้มไปบนใบหน้าเนาะแล้วมันก็จะมีเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจจะทำให้เครื่องสำอาง ไหลเข้าไปในรูเข็มของเราทำให้แบบ
โอ้ก็คือมันอันตรายใช่ไหม
ติดเชื้อได้
คือใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ตกใจเลยอ่ะ
ยังไม่ได้แปะยาชา ขอน้ำแข็ง
โอ้น้ำแข็งเลยนะ
ช่วยตายกับมึง
สู้ตายมาก
เขาบอกว่าคุณหมอมือเบามาก
ใช่หรอ
เหมือนปีกนางฟ้า
ใช่หรอ
ยิ้มเยอะๆค่ะ เมื่อกี้หมอเห็นเยอะกว่านี้นะ
ยิ้มสด
โอ้
ยิ้มเหมือนได้เคลลี่อ่ะ
โอ้ยมาแล้วนี่นะคะ
ครับ
นะ
โอเคครับ
อันตัวพรีเมียมนะ
อืม ครับ
นี่นะ
เขาแกะให้ดูเลยนะเลิศจริง
บอกว่าเชี่ยวชาญ Hermes เลยใช่ไหมคะ
ๆชอบ
รู้จักทุกช็อปทุกทั่วโลกเลย
ไม่ถึงขนาดนั้น ชาเข็มไม่ได้ชาน้ำแข็ง
ปกติจะต้องมีน้ำตรงน้ำตาอย่างนี้
อ๋อมันหลั่งในจ้ะหมอ ตกในแล้วจ้ะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ฉีดยาชานะเนี่ย แต่น้ำแข็งเขาไหวอยู่ปะ น้องไหวปะก็น่าจะไหว
เจ็บแต่ว่าทนได้นะพอทนได้อยู่
ตื่นเต้น ดูสิ เลือด
แต่อีกเข็มนึงจะทนไม่ได้ละ
เลือดเต็มหน้าไอ้ดี้แล้วอะตอนเนี้ยเออ
จริงเหรอ Beauty is pain ค่ะ FC ปวดจริง
คลิปนี้คุณเอ็ดดี้เสียน้ำตา
เกลียดมันน่ะมันบอกว่า มันชีบอก เพราะชีฉีดบ่อยชีบอกมึงไม่ต้องยาชาอีดอกค่ะ
ไปแล้วเรียบร้อย
อยากจะบอกว่า
แต่ยาชาให้คุณเอ็ดดี้
อันนี้ตรงนี้
เห็นไปหมอคุณเอ็ดดี้ไม่แตะบอกไม่ได้
ลาดละ
คุณหมอมือไปแตะแล้วเรียบร้อย
ไม่แต่เวลาหมอฉีดอย่างเงี้ยก็คือหมอก็ไม่แตะเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่
แต่หมอหลิงฉีดละเอียด
แต่หมอหนิงชอบไงชอบเจ็บไง
ชอบความเจ็บเหรอ อยู่ในท่านี้นะคะไม่นอนราบ6 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ห้ามขยี้ตาเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวตาตกนะ
6 ชั่วโมง ห้ามขยี้ตา
แล้วค่ะ
ดูสภาพมันนะมันบอกให้เอ็ดบอกว่า <laughs> มึงแปะน้ำแข็งชิวๆหมอฉีดประมาณ20แบบเมื่อกี้นับแบบที่รับบทแท่นปักลูกดอกนะคะ นี่จะมาทำอะไรคะแปลงเพศเหรอคะ แปลงกลับมาเป็นผู้ชายเหมือนเดิมเนาะ ถ้าใครจะมาฉีดอะแนะนำให้พกยาชานิดนึงเพราะว่าหมอเขาเน้นแบบเป็นที่แรกเลยที่เอ็นรู้สึกว่าคือเขาเน้นรายละเอียดเยอะมากคือลงไปไม่รู้นับที่นับคร่าวๆนะเกิน20เข็มอะก็คือ เจ็บแต่ทนได้ แต่ว่าคิดว่าผลที่ออกมา result ที่ออกมาน่าจะปังแน่นอน ก็ฝากคลินิก Beproud ไว้ด้วยนะครับ ก็คือคุณหมออาร์มนะครับ ก็เป็น FC ของเพจ Eddy Voyage 365 เองนะครับ อยู่ซอยสุขุมวิท101/1นะครับ ก็ฝากด้วยนะคะให้ดู result ว่าหลังจากฉีดไปหน้าบานๆป้านๆอย่างนี้จะสวยขึ้นหรือเปล่า เป็น day 3 แล้วนะครับ หลังจากไปฉีด Botox นะครับที่ Beproud Clinic นะครับ ก็คือหมอแบบละเอียดมากอ่ะ เอสรู้สึกเลยนะว่าส่วนของแบบกรามเกิมอะไรเงี้ยมันลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าสิ่งที่จุดที่เป็นจุด concern ของเอสก็คือหน้าผากก็คือหายไปหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ตรงนี้เองนิดเดียวที่แบบว่า มันอาจจะดีขึ้นนะ 2-3 สัปดาห์เนาะแต่ตอนนี้ก็คือเห็นปะพอเลิกคิ้วก็ยังมีอยู่ แต่ตอนด้านนี้ไม่มีแล้ว วันนี้วันที่ 5 แล้วนะครับ เริ่มเข้ารูปแล้วเงี้ยเลิกคิ้วคือแบบเห็นปะแทบไม่มีเส้นแล้วมีอยู่ตรงนี้นิดนึงกรามลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ ตีนกาตรงตาก็หายไป 2 อาทิตย์แล้ว ก็ตอนนี้คือหน้าเข้ารูปเป๊ะมากนะพอใจมากคือแบบ ดูนะ บอกหมอว่า ขอแบบว่าให้คิ้วอะเพราะว่าเวลาเราแสดงสีหน้าอย่างเงี้ย เราชอบเลิกคิ้วฝั่งเนี้ย บอกหมอว่าไม่ต้องบล็อกมากขอให้เรายัง flex อยู่หมอหลิงนี่คือเขาแบบ pay attention ตรง small detail คือจิ้มแบบหน้ารัวแบบว่าเอออะไรเงี้ยแต่ทนได้เพราะว่า result ออกมาคือ ดูหน้าผากดิ หน้าเหมือนอายุ30อะไม่ขยับแล้วอะ happy มากเห็นปะ เวลายิ้มรอยตีนกาปกติอะตูมเลยแต่ตรงนี้คือแบบเลิศปังมาก อาทิตย์ที่3แล้วนะเอ็ดดี้ happy มากเลยหน้าผากคือแบบว่าเลิกขึ้นอย่างเงี้ยคือไม่มีรอยแล้วตอนแรกมันจะมีรอยตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้ไม่มีแล้วแล้วก็คิ้วมันจะยกสูงขึ้นแล้วมันก็ คือดูหน้ามัน look younger มันดูเด็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยก็ happy มากคำพังเพยที่เขาบอกว่าเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายอ่ะมันใช้ได้กับเรื่องนี้เลยคือเราควรอยู่ในมือแพทย์ที่มีความชำนาญนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าการทำศัลยกรรมหรือการฉีด Botox หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับร่างกายเราอ่ะมันทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดเว้ยแต่ว่าถ้าเราอยู่ในมือแพทย์ที่มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญจ่ายไปเหอะจ่ายมากหน่อยแต่ว่า result มันออกมาคือใดๆคือให้เราปลอดภัยแล้วก็สวยด้วยเนาะไม่ใช่แบบไปฉีดหมอกระเป๋าไปมุ่งไปมั่วอะไรเงี้ยเอ็ดไม่แนะนำก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์และให้ความบันเทิงกับ FC ไม่มากก็น้อยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage 365 ด้วยนะครับแล้วก็ยังรับงานรีวิวอยู่เรื่อยๆนะติดต่อมาได้นะครับ
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย